นะฮะ ขอบพระคุณมากๆนะคะขอคลิปไปด้วยคลิปไปได้หรือยังครับพี่อ้ำขอคลิปไปหน่อยครับ ขอคลิปไปด้วยครับ โอเคเดี๋ยวขออีกซีนหนึ่งเป็นแบบแค่มีทั้งสามท่านบนเวทีนะครับผมขอบคุณมากๆนะฮะเดี๋ยวขออีกซีนหนึ่งนะครับ ขอบคุณเหล่าบรรดา ของหวานในตลาดAum Aumด้วยนะจ๊ะเห็นทุกงานเลย
ค่ะก็กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับงานตลาดAum Aumนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3นะคะ ซึ่งจัดอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนี่เองนะคะ ซึ่งคุณอ้ำนะคะก็ได้คัดสรรแต่ละร้านนะคะมาแล้วนะคะ ซึ่ง อร่อยมากๆนะคะ ค่ะก็พามาชมบริเวณโดยรอบๆงานนะคะ ซึ่งก็มีร้านค้านะคะ ครั้งนี้มากันเยอะเลยทีเดียวนะคะ ค่ะก็หนึ่งในนั้นนะคะก็จะเป็นร้าน1สตรีทฟู้ดนะคะนะคะ ก็จะเป็นร้านหมูย่างเมืองตรังนะคะ ร้านกุยช่ายมหานครนะคะ แล้วก็มีครัวบ้านเอสุปชัยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งเจ๊แมนนะคะ ก็ราคาไม่แพงนะคะในงานนะคะ อันนี้ก็กุยช่ายนะคะ ค่ะก็ราคา4กล่อง100บาทเท่านั้นเองนะคะ ค่ะก็จะมี หลายๆร้านนะคะห่อหมกเจ๊สี สำเพ็งก็มานะคะ อันนี้หมูย่างเมืองตรังนะคะ มากันเป็นตัวๆโตๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะในงานก็จะมีอีกหลายๆร้านที่มีชื่อเสียงกันนะคะ ก็ปอเปี๊ยะนะคะลูกชิ้นปั้นสดนะคะ โกโก้ในตำนานนะคะบะหมี่มาเฟียนะคะ เครื่องแกงใต้เอกชัยศรีวิชัยก็มีอยู่ในงานเช่นกันนะคะ อันนี้พริกแกงใต้นะคะ แล้วก็จะมี หม้อแม่จูนนะคะ ก็อยู่ในงานด้วยนะคะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวแห้งเจ๊แมนนะคะ แล้วก็จะมีร้านน้ำลำไยนะคะ แบบ refill นะคะ ก็สามารถเติมได้ด้วยนะคะ อันนี้ห่อหมกนะคะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ ห่อหมกหอมๆนะคะ ก็ราดด้วยนะคะ พริกมะนาวนะคะนะคะ เต้าหู้เหลืองนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่จะมาเที่ยวชมนะคะ งานก็ยังมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 8 นะคะ ก็อาจจะมาช้อปปิ้งนะคะ มาชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็ซื้อของกินด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ของกินของฝากนะคะ ก็หลากหลายมากๆนะคะ อยู่ในงานตลาดAum Aumนะคะ เดอะมอลล์บางแคนะคะ ไม่ไกลเลยนะคะ ก็มาเที่ยวชมได้นะคะ และในงานนะคะ คุณอั้มก็มาด้วยนะคะ ขนมนะคะก็น่าทานมากๆนะคะ อาจจะเดินชมในงานก่อน แล้วก็กลับมาซื้อนะคะนะคะ ค่ะแต่ละร้านก็น่าทานมากๆเลยนะคะ โรตีนะคะ ต้นตำรับนะคะ ค่ะก็ลูกชิ้นนะคะ ของกินนะคะก็เยอะเลยนะคะ อ้ำเองก็เห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ เพราะว่าก็ชอบนะคะ อันนี้ก็โกโก้ในตำนานนะคะนะคะ จะอร่อยแค่ไหนนะคะ ก็ต้องมา ลองชิมดูนะคะ บะหมี่มาเฟียนะคะ นะคะ หน้าตาก็จะยิ้มๆนะคะ รูปภาพนะคะ หมูยอนะคะ เครื่องแกงใต้นะคะ ต้นตำรับนครศรีธรรมราช น่าทานมากๆเลยนะคะ แกงคั่วกระดูกหมูนะคะ น่าทานมากๆนะคะ หมูนะคะ หมูกรอบนะคะ ลูกชิ้นปลานะคะ เห็นแล้วก็โซนนี้นะคะอันนี้น้ำลำไยนะคะ ก็เป็นแบบ refill นะคะก็เติมได้ด้วยนะคะ น่าทานมากๆนะคะ หม้อแม่จูนนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ อาจจะซื้อกลับบ้านนะคะเป็น มื้อไหนนะคะมื้อเย็นอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะแต่ละร้านก็คุณอ้ำนะคะก็คัดสรรมาแล้วนะคะ นะคะก็ลองดูนะคะ ไส้อั่วนะคะนะคะชอบไหมเอ่ยก็มีนะคะ แคบหมูนะคะขนมจีนนะคะ ปูคลุกหมี่นะคะนะคะพ่อค้าก็ยืนต้อนรับอยู่นะคะ ค่ะก็ถ้าชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับอั้มกิตติคุณด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เดี๋ยวมาติดตามนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะว่าอาจจะนำอะไรมาฝากให้กับเพื่อนๆได้ดูชมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บายบายก่อนค่ะ